ไม่งอช่องเดิมขอย้ายสังกัด เปิด 5 ดาราสาว เคยอยู่ช่อง 7 ย้ายมาแจ้งเกิดช่อง 3 เรื่องการย้ายสังกัดในวงการบันเทิงนั้นเป็นเรื่องปกติ ว่าแล้วเราไปส่อง 5 อันดับ ดาราสาวช่อง 3 เคยอยู่ช่อง 7 สวยฮอตขอย้ายสังกัดแจ้งเกิดทันที 1. ชมพู่ อารยา นางเอกซุปตาชมพู่ อารยา ก็มีผลงานทางช่อง 7 หลายเรื่อง ก่อนจะย้ายมาสังกัดช่อง 3 มีผลงานปังๆ ขึ้นแทนนางเอกช่อง 3 ต่อเนื่องเช่นกัน โดยสาวชมอยู่ช่อง 7 มา 10 ปี ชมเกิดที่นี่เติบโตตักตวงและได้รับโอกาสดีๆเยอะมาก ดาวเปื้อนดินเป็นเรื่องชมภูมิใจมาก พอไปช่อง 3 เลข 7 มันติดหน้าผาก แต่ก็ภูมิใจและเป็นเกียรติมาก 2. แอฟ ทักษอร นางเอกสุดสตรอง แอฟ ทักษอร ก็แสดงละครเรื่องแรกในปี 2544 ทางช่อง 7 ในเรื่องมิตร ชัยบัญชา มายาชีวิต ผลิตโดยบ JSL Global Media จำกัด รับบทเป็นกิ่งดาวดารุณี ภรรยาคนแรกของคุณมิตร ชัยบัญชา ก่อนจะย้ายสังกัดมาช่อง 3 3. แต้ว ณฐพร นางเอกชื่อดัง แต้ว ณฐพร ก็เคยได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศแจ้งเข้ารายการของสถานีโทรทัศน์ 4 กองทัพบกช่อง 7 ก่อนจะย้ายมาเป็นนักแสดงเต็มตัวที่ช่อง 3 4. จักรจันทร์ อำคำสิริ นางเอกสุดฮอต จักรจันทร์ที่เพิ่งผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ ย้ายออกจากช่อง 7 ก็มีผลงานกับทางช่อง 3 ในละครเรื่องตุ๊กตาผีบอกได้คำเดียวว่าเรื่องนี้ทำแจ้งเกิดสาวจักรจันทร์จริงๆ 5. ยามมัทธิรา นางเอกหน้าหวาน ยามมัทธิรา ก็เริ่มต้นจากการแสดงละครพื้นบ้านทางช่อง 7 ในเรื่องชยเชษฐ์ก่อนที่ย้ายสังกัดมายังช่อง 3 มีผลงานออกมามากมาย ให้ได้ชมกัน ฝีมือการแสดงก็ไม่ธรรมดา